สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเติมอาหารด้วง จะเริ่มจากการคัดแยกด้วง ขั้นตอนแรกคือการเอาขี้ด้วงเก่าออก แล้วก็จะเลือกด้วงมารวมกันไว้นะครับ ด้วงก็หายากยากครับ มันบ่ค่อยดก มือใหม่ เพิ่งรอบแรกครับ เสร็จแล้วก็จะเริ่มคัดครับ เริ่มคัดไซส์ แยกเป็นตัวใหญ่ ตัวน้อย แยกเป็นสองไซส์ครับ ทีนี้จะเป็นขั้นตอนการผสมอาหาร อาหารก็ประกอบไปด้วยอาหารงัว มันสำปะหลังบด แล้วก็เติมน้ำผสมกันเข้าไปครับ คนๆๆๆ ให้เข้ากัน พอผสมอาหารเสร็จ เราก็เทด้วงที่เราคัดไว้แล้วเข้าไปกับอาหารใหม่ที่เราเตรียมไว้ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ปิดฝา เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ